ข้อที่เก้าพิจารณารูปแบบจำนวนต่อไปนี้สอง ห้า สิบสี่ สี่สิบเอ็ด จุดๆต้องการจำนวนตรงนี้ สามร้อยหกสิบห้า หนึ่งพันเก้าสิบสี่จงหาว่าจำนวนที่ขาดหายไปเป็นจำนวนใดข้อนี้คล้ายๆเกมเลยเหมือนเล่นเกมกันอยู่ พี่มาเขียนใหม่ใหญ่ๆเลยนะแล้วเรามาสังเกตกันปกติแล้วเวลาเป็นแบบรูปแบบเนี้ยเราก็มักจะสังเกตอะไร ความต่างถูกปะ ผลต่าง เห็นแค่นี้ก่อนเดี๋ยวก็เห็นละผลต่างของแต่ละจำนวนถูกไหมงั้นเรามาหาผลต่างเลยเนาะได้เท่าไหร่สาม สิบสี่ลบห้าได้เก้า สี่สิบเอ็ดลบสิบสี่ได้ยี่สิบเจ็ดเป็นไงแล้วจำนวนตรงนี้ล่ะบวกอีกเท่าไหร่ถึงจะได้จำนวนที่เราต้องการเนาะก็คือจำนวนที่หายไป สังเกตก่อนมันเป็นอะไรเนี่ยสามเป็นเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดตัวแรกน่าจะเป็นแบบรูปแบบหนึ่งเลยถูกปะ ถ้าตัวแรกสามอันนี้คือ สามคูณสามอันนี้คือสามคูณสามคูณสามเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอะไรสามคูณสามคูณสามคูณสามสี่ตัวหรือเอายี่สิบเจ็ดมาคูณสามถูกปะ ก็จะเป็นสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม สอง หกเป็นแปดสิบเอ็ดแสดงว่าจำนวนที่หายไปคือ สี่สิบเอ็ดบวกแปดสิบเอ็ดเป็นเท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แค่นี้เองสั้นมากทำไมพี่ตอบแล้ว สำหรับแบบรูปเวลาแบบนี้เนาะก็คือมันจะคล้ายๆเรื่องอนุกรมแต่ว่าสำหรับ น้องๆเนี่ยก็คือจะออกโจทย์แค่ประมาณนี้หาจำนวนที่หายไปโดยแบบรูปก็อาจจะมีง่ายๆอาจจะห่างทีละสองเท่าๆกัน ตรงนี้อาจจะห่างเท่าๆกันหรือจะเพิ่มแบบนี้หรือจะลดทีละเท่าๆกันก็ได้เนาะน้องๆก็สังเกตผลต่างก่อนงงง่ายๆสุดเลยเบสิกของโจทย์แบบนี้ก็คือผลต่างในแต่ละจำนวนแล้วเราก็สังเกต ว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นสาม สาม สามก็ได้เนาะห่างทีละสามหรือถ้าห่างแบบเนี้ย มันห่างเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันเพิ่มแบบไหนเราได้ว่ามันเพิ่มทีละคูณสามไง จากสามคูณสามก็เป็นเก้าคูณอีกสามเป็นยี่สิบเจ็ดอันนี้ก็เลยต้องคูณอีกสามเป็นแปดสิบเอ็ดก็เลยนำสี่สิบเอ็ดมาบวกแปดสิบเอ็ดได้จำนวนที่ขาดหายไปก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสองนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ตอบข้อนี้ได้เลย เอาเป็นว่าตอนนี้เราจบ mission ที่สามแล้วเนาะน้องๆอย่าลืมไปทำ post-test ด้วยนะคะ
อืม อย่าลืมกด subscribe กันนะครับ